ไม่มีใครรู้ว่าโลกหลังความตายแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร ความตายสอนให้เราใช้ชีวิตทุกๆวันอย่างคุ้มค่า เพราะมนุษย์ทุกคนต่างมีเวลาอยู่บนโลกใบนี้ไม่เท่ากัน เราไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่า วาระสุดท้ายของลมหายใจแห่งชีวิตจะมาถึงเมื่อไหร่ ฉะนั้นเราจะต้องหมั่นสร้างบุญกุศล ทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ บุญนั้นเริ่มต้นด้วยการให้ ให้ในสิ่งที่ดี ด้วยการเลือก lactasoy น้ำนมถั่วเหลืองที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เสริมสร้างโปรตีนให้ร่างกายแข็งแรง ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย ทุกช่วงเวลา หากเราหมั่นทำความดี หรือสร้างกุศลไว้ แม้นยามชีวิตตกต่ำ ก็จะมีบุญกุศลหนุนนำ ช่วยให้หลุดพ้นจากความมืดมิดได้อย่างแน่นอน ใช้ชีวิตให้สนุก เติมความสุขไปด้วยกัน ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย เพราะเราโตมากับแลคตาซอย
แลคตาซอย125หิวอีกและดื่มแลคตาซอย ดื่มอร่อยเต็มเต็มหลอด ใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกัน ดื่มแลคตาซอย แลคตาซอยแลคตาซอย แลคตาซอยแลคตาซอย